สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมมีสินเชื่อมาแนะนำตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสินเชื่อไกรทองนะครับ เป็นสินเชื่อของทางธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับ เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับ แถมช่วงนี้เขายังมีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นของเขาก็คือปลอดเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนเลยทีเดียว ทีนี้รายละเอียดของสินเชื่อตรงนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับสินเชื่อไกรทองอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือปลอดเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ นานถึง หก เดือนนะฮะ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้นะครับ คุณจะต้องมีหลักประกันหรือว่ามีบุคคลค้ำประกันนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกู้ขอสินเชื่อตรงนี้ได้นะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับ เขาก็จะแบ่งย่อยลงไปอีกนะครับ ระหว่างการทำประกันชีวิตนะครับ เพื่อคุ้มครองสินเชื่อนะครับ หรือไม่ทำประกันชีวิตนะครับ เพื่อคุ้มครองสินเชื่อตรงนี้นะครับ แต่ว่า ช่วงโปรโมชั่นนะครับ หก เดือนแรกเนี่ย ก็คือจะฟรีดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ อ่ะ ตั้งแต่เดือนที่เจ็ดนะครับผมถึง สิบสอง เนี่ย จนถึงปีที่สองนะครับ ถ้าคุณทำประกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดหกหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไม่ทำประกันนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งหกห้า นะครับ หลังจากปีที่สามเป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ นะฮะ ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าหนึ่งสี่ นะครับ สำหรับใครที่ทำประกันเงินกู้ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทำนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งหกสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ โดยนะครับช่วงเวลาโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ เขาจะให้ โปรโมชั่นเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ แล้วก็คือและอนุมัติจัดทำนิติกรรมสัญญาแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นะครับ ถึงจะได้โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนตรงนี้นะครับ ทีนี้คุณสมบัติของผู้กู้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะฮะ ต้องเป็นบุคคลที่มีอาชีพและรายได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้เขาเขียนย้ำไว้เลยนะครับ สอง ก็คือมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินคืนเนี่ยจะต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะครับ เจ้าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ จะต้อง มีสินทรัพย์เนี่ยหรือว่าบุคคลค้ำประกันนะครับ ตรงนี้อ่ะซึ่งเขาจะแบ่งเป็นย่อยเป็น สอง กรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้าคุณใช้บุคคลค้ำประกันนะครับ จะสามารถกู้ได้ไม่เกิน ห้า เท่าของเงินเดือนหรือรายได้เฉลี่ยนะครับ แล้วก็ไม่เกินรายละ สามแสน บาทนะครับ ซึ่งในกรณีที่ใช้บุคคลค้ำประกันนะครับ จะสามารถนะครับผ่อนชำระเงินกู้ได้ไม่เกิน เจ็ด ปีนะครับ แต่กรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ก็คือสามารถที่จะกู้ได้เนี่ย ไม่เกินรายละ สิบ ล้านนะครับ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ ก็คือไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเมินหลักทรัพย์ที่ดินพร้อมอาคารนะครับ หรือว่าไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินห้องชุดนะครับ หรือไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินนะครับ แล้วก็ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของราคาประเมินที่สวนที่ไร่ที่นานะครับ ในกรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ก็คือสามารถที่จะชำระเงินกู้ได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะฮะ ตรงนี้อ่ะ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของยิบย่อยนะครับของหลักประกันเนี่ยก็มีอีกนะครับ ก็คือในกรณีที่คุณเนี่ยใช้บุคคลค้ำประกันนะครับ คุณจะต้องใช้บุคคลเนี่ยได้มากกว่า หนึ่ง คนนะครับ แล้วก็บุคคลที่จะมาค้ำประกันเนี่ยต้องมีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารวมระยะเวลากู้แล้วเนี่ยบุคคลค้ำประกันเนี่ยจะต้องไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับ ก็คือมีถิ่นฐานที่อยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับบุคคลค้ำประกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับอาจจะต้องเป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะครับ หรือนะครับ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ หรือพนักงาน องค์กรของรัฐนะครับ หรือเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ที่มีเงินเดือนตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ หรือนะครับเป็นพนักงานผู้ที่มีรายได้ประจำของบริษัทเอกชนที่มีความมั่นคงนะครับ แล้วก็มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ หรือสุดท้ายนะครับก็คือ เป็นเจ้าของกิจการนะครับ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ที่มีรายได้เฉลี่ยเนี่ยไม่น้อยกว่าเดือนละ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ตรงนี้อ่ะสำหรับกรณีที่เป็นบุคคลค้ำประกันนะครับ ก็คือ บุคคลที่จะมาค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งในนี้เนี่ยครับสักหนึ่งข้อนะฮะตรงนี้อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ใช้ที่ดินนะครับ หรือใช้อาคารห้องชุดเนี่ยหรือส่วนที่ไร่ที่นาเนี่ย จะต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ ก็คือเป็นผู้กู้หรือบุคคลอื่นนะครับ ก็คือไอตัวที่ดินหรือว่าอาคารเนี่ยต้องเป็นของผู้กู้นะครับ หรือเป็นของบุคคลอื่นนะครับ ก็คือแล้วก็ต้อง ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ที่มีความเจริญมีไฟฟ้าสาธารณูปโภคอื่นๆ และความจำเป็นและมีทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งรถยนต์ผ่านเข้าออกได้สะดวกนะครับ สุดท้ายก็คือ กรณีที่หลักประกันเป็นที่ดินหรือที่สวนที่ไร่ที่นาเนี่ยจะต้องไม่มีลักษณะเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่านั่นเองนะฮะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ